อันนี้ประกดนี่อ<ด>ันนี้นันนี้น,นี่<ด>ประกดข้อกังพี่น้องเลยพี่น้องจามประกดเนี่ยทักทายสบายดีตอนบ่ายๆนะตอนนี้ก็ขอกับทีมงานก็นกวอลเยอะพาเดียวไปหาสาป,ป่านะมันนี้นะเพราะว่าอันนึงจากอากาศมันค้อนเอาเลยนะ มอเจาะเลยกับการไปหาซาปานี่หอนแล้วกับโตน้ําเลยพี่น้องเลยหอยยาแล้วกับตอกๆตากล่ะนี่เนอนี่เป็นดีซะแล้วนี่กันี่มีดกว้างนะมองนี่เลย่ะเดี๋ยวจ็กน้อยยังไปเลาะหาวังมันนะทีมงานวายสาอันสาวังตัวนี้นะเพราะว่าคอยมากานเมื่อคืนนี้นะปรากฏหลายลังห่าวู่นี่เอาทํานี่แงเบิ่งเขามันมีเลิกในซาทีมงานะเนี่ยทำนี่นะว่าคัน ขเขามันเลิกนะเหาสาแห้งละปลาน่ะมันมีอ,อนะ้อนะโอาเสืออู้เลิกได้ีได้<า>มันด้วยสาเก้ได้เดี๋ยวไปเลาะหาวังเลาะขึ้นมีพุทธละมือสาวนี่ก็เห็นอยู่สามวังนะคอยสาอยนะ่างนี้นะนี่ตัวนี้แหละที่เาาหาเจอสานะพี่น้องนี่เอามันคอดแล้วนเ่ย ซาเอาตัวนี้แลหละซาวางตัวนี้ก่อนพอไปเห็นปลาลายมันเข้าทํำตัวนี้แหละระกุดนะฮะปวกปักอยู่ด,ดีปลาขน้องฟังอยู่นี่ทํำนี่ปลานะ

như người bị thần ổ đi đi chốt, nói chốt thằng nào, đi khó khăn đó. ไอน้อยป๋าเยอะนิดหน่อยพี่น้องเลยขึ้นเลยโงพี่น้องเลยผักขั้นประคอกลางนะางจะแดงๆเลาวนี่นี่โหจะมุนๆโหจะปุ่มๆนี่ปลาเฮือลาดูโคตรเออมาตั้งก๊อปหินท่าน นีเมืคืนไปจับแมน่นแม่นแล้วถือดูน้าเมื่อคืนนะ่ะไอเต็มคลองเลวนี่กะโถนะฮะน้ำไแห้งแงล้วพี่งเง้ยปางพดีมอเต็มคลองน,น้อยละ,ะคลองน,น้อยไี่เต็มเย็บประดุกกดอ่าใจพี่เย็บทนประดุกเจ๊นี้ ปลางงอมเนี่ยอันนี้แล้มันแห้งกว่านี้ก่อนจะจับมันนะอันนี้พี่น้องนะนี่อันนี้ประกดอันนี้น่่นี่ประกด

ว้าตึ๊ยู่เงาผินนี่ปรากฏอยู่ยข้งบนตย <c oughs> อยากะกัสัตวนี่วางมือเร้ยติดโดนแล้วนะได้ปลานี่ออามาปรากฏดีได้พี่น,น,น้องเลยคนเฮานครนี่อรปรากฏอืม <c oughs> mọi người gọi là nhau rất là vô hm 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 Hẹn <coughs> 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 yeah, <g vaccines> <coughs> <coughs> mm hò -hmm. ซาอลองน้อยๆชิพนี้ก็เอาย่างเอาย่างพี่น้องเลยมื้อซาอันนี้กันละอันแห้งเติบปลาลายอยู่นะพี่น้องเลยปลาฟูปลาคำช่อนเพิ่มนั่นเห็นปลากังปลาเยอะนะนี่นึงหินเถอนะกึ่งไปเลยกึ้งไม่ได้คนท่นี่หน้าปลาแล้ขยุบขยุบอยขยุบขยุบอยู่ปลาใช่ไหม bà cốt nó còn như à? à, hả? <laughs> này chết cười hảu rồi đi hảu nhanh đều một còn nhanh tôm มีงนปตุงงใหญ่นี่เลยนอนอย่ได้ละปลาด้ยนะปลาเพื่อนี่นะพี่น้องคือปีงนี่ะปลาที่นะเอาไปลกไปได้มั้ไปลงงานี่เเอาทำละ นีกตัวที่เหาซ่านะแห้งละแต่เขาปล่อยน้ำลงมาไอเหาเก็บปลาได้เลยก็เขาเอามาเอาปลามาเทที่นี้มันมีม,มงเสือนะอันเพราะว่ามงเสือก็คองเอองหานี่นะปิดหนาขึ้นเลยนะนเต็มขู่ผัดน้าสารน้ำนี่เขาก็เลยเห็นนองกระป๋าไว้นี่นะปลาทัา้งหมดเห็นน้องลายตัวไดเนี่ยเหาซ่าวังเดียวได้ได้เดห็นซ่าวังนี่ย่าเขากะปียงจี้กินจับพักหนึ่งก็จะไ,ไปซ่าวังอื่นนี่นะ ก็จะจ้ามปลาก่อนนี่กินแล้วนี่ก็ไปซ้าต่ออีกปลายย่หโอ้ไม่ปลาลายเติบเป็นแล้วเลยปลาเงินเลยปลาแม่คือ งานกับทางปีงทางจีคอยจามตัวเนื้อเราได้คอยได้มันชุแเราบ่ยืดกนใจา้จามสบายเลยได้อยังอยู่พี่น้องเลย,ยนี่พี่น้องจามกดนีโ่โอ้ยเห็นแลวบ่เด้อพี่น้องเด้ออะไรเยอะ ใได้แต่ไม่มีเกลือมาท่านะมันเค็มๆจังเลยนี่คักมาเลยหมั่นเลยพี่น้องเลยอะบานี้ก็จะได้ไปหาสาวังอื่นนี่พี่น้องเอ้ยบานี้นนไป <c oughs> กีน่ะเห็นชาวบ้านนั่นทีบน่บ้านบ้านอันนั้นนะ่ะมันก็นต้องเขามามากโกนแล้วนะหลายคนนะพี่น้องเอ้แต่ว่าค่อยซะชา่หลุผูพ้พบพบเขาเจ้าเมอนะค่อยขึ้นมาหน้านี่ป่ามันงอมมาละเดี๋ยวค่อยจะลงไปเก็บก่อนนี่ป่ากําลังงอมหน้านี่ไาเงือกมัน,นชงใส่อาจจะไป่ได้ซะนะมึงเธอกันนะ คอยจะเก็บเอาปลาที่มันงอมนี่แหละค่คอยๆทำงานค่อยๆมองๆเก็บน,นี่ๆโอ๊ะคาสแต่ว่าัน้ออาหปลากระงอมกระงอมแบบตายพี่น้องเยคอยบีบยุจักวิธีเขออาเอานะจักเขาเฮ็ดน,นั่นเลยเขาโกรอ,อ,อ่ะดิรอแท่าเวลาเริ่มมันจะเป็นนั่นเอ อันนี้พอแต่เหง,งนะานะมันก็คือโอกาสของคอยกับทีมงานพี่น้องไยมาเก็บเอานำหลังเขา <c oughs> เขาเม่อแล้วเด้ <c oughs> เห็นเขาเม่อนะเ <c oughs> ต็มมันเต็มแย้งในแต่ละคนไลย <c oughs> แต่นี่คือ <c oughs> คือคือมันเลอะนะนี่นะ อมาทาบไมอ่านี่ิดาที่เตกปเนี่คายรัเขาเห็ดเป็นไงะเฮ็ดเป็นแงน่นเยเขาเอเห็ดมาทเ็นเน้อพี่เขา่มาใ่าวขึ้นขาวขึ้นปลาไม่ลังนี่นี่ไหนมา นี่ปลากะเก็บเอาปลา,าเขาเจ้ากันได้ลายเติมเลยพี่น้องเลยเรือของเอานะวันนี้เขากะจะเมือบอดมาีนเมือบอดแล้วก็แวะเอามาปางที่เคยเห็นมือเา้านี่นะตอนนี้กะค่อยมาหอดกงปางกันเนละพาทีมงานมาหอดกงปางแต่เมืงองเขาจะเอาได้หมดเท่านั้นละหน้าปางะสะชุกเลืองๆอยู่ เอาไมได้แก้แม่เม er ื่อพอใจมันขึ้นเด <อ tutoring. S 2> ี่น้องเลยพ่น้องขึ้นเช่าน่าจะทุพึ่งมาแล้วพี่น้องนะแต่มันจะหอดเปล่าเรามันละหล่นมาตอนนั้นละหอดปลายแลอะไรพี่น้องเลย แกจะเล่าล่ะข hey. oh, th ูดถืดถือถือถือตรงไหนพี่น้องเลยหล่ดเลยจิเสือบทตกตาน่าจริง กระหังโตโคตรชมเลยพี่น้อยอินู้นมันอะไร มาสุกนี่เก็บได้บ้างไหมรักหวานกินเข้านี่ลองเบิ่งมาสุกนะมาสุกน,นี่มันหวานบ<พ>อกใชหากิึนมาปางกอนกระจายขึ้นมาเราพอกินเนี่มาสุกเลยหนุนหลายขนามหนุนมานะ เก็บก่อน,ปนอเป็นอะไรสมขนาดหมจ่าอ่าอยู่ทั้งุเสียงอ่าๆมันกินแลวก็คือเป็นชมแห้ง จะเล่ามันตกลงมาแตะมดนี่ต้มปางก็เก็บได้กันใ,ใจเป็นเช่าบางนันนะได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก่จะได้เดินทางเมื่อได้บัดนี้ตอนนี้ก็ามาฮอตบอดแล้วนะมาฮอตบอดก่าพอดีมืดพี่น้องเอ้ยค้ำพอดีนะก่จะได้หาโคปาก่อนโคปา่าหายยุหิตกินก่อน,เข,น,นอเขากับอีนึงก็พอเหากินข้าวเย็นมื้อนี้นะในโคป่าชุดนี้แหละ ตอนนี้คอยพร้อมทีมงานก็ได้ลงมาโคปลา,า,นะาอยู่ตะโขยพี่นะเหาจะโคเฮ็ดกินแน่แล้วก็เอาย่างค่าไว้พอยามันหนาวนะพอเดี๋ยวลงมาโค้มัดมูนี่เลเรี่กุ้งแลไวสักตัน าาปลาเข่ากับที่เห็ดเป็นกองเพื่อกองมันนะส่สอนกอง,น,งอน,นึงอยู่ในคูหนึ่ยัางลายอยู่ ม right. hmm. um, ีเง็นสองแก้วมีปลาเข้ากับส่คีแล้วเลยเพี่นเองเลยเต็มมอนึงเอาอยซอนี่ปลาดิยังอยู่น้ำห่ใจเพิ่งยังอยู่ได้นี่ในม่านี้ได้ ตอนนี้ชุมเหาก็ขึ้นมาบอลแล้วได้กาจ็ดก่อกองไฟเย็นเพื่อมันลุกๆนะเพื่อจะเพื่อจะเอาปลาชุมที่เขาใส่แล้วในปไปยางนะเพราะเขาม่มีปีงเขาจะใช้ยางเอาแล้วกาเขาปีงกินชักเขามันนึ่งมานเลยนะเป็นค่าไม่พี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ข่าเก่านะครับเป็นค่าไม่เพราะว่าข่ามันน้อยุ่นะเขาจะใช้ยางเอาปลานะข่าเแ็่แล้วละ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นข่าแล้วบ้านี้มาคำช้อนเพื่นก็เลอะปลาปีงนะแล้วก็ข้าวจีเฮ็ดอันแกงนกนกเปากินมไ้มเนี่ยนกอ่าคำช้อนโคแล้วแล้วนะเป็นได้นกเปาตัวหนึ่งเงี้ยนี่กับปีงปลานะเอาตัวให้ปลาก่อนเดี๋ยวปลาขึ้นข่าก่อนอันนี้ก็จะได้ Tôi khoăn cả ra đây น้องหน่อยป้ายอยู่ข่ำจะใช้อะไรในแปลนน่ะอยูมึงนี่ละไครจะหุ้มหุ้มหมดแล้วว้าวคำสอนมันก็ดจีฮโคนกนะโซนปลาก็เอาเชือกท่าก็ยี่สิบแล้วพี่น้องเอ้ยควัดขนาดเลย ปลากเขาจะปีงเอาสองปีงนะกินแรงเลยนะปลาก็ย่างแล้วอะไรพี่น้องเยย่างน้อยเดียวน้องวใจเป็นย่างเต็มข้าวสุดก็คับโคนกมาคอนชอนมันก็พดเลยนี่ปีงปลาก็เริ่มเบิ่งพี่น้องเยหน้าจุดไหม่านี้มีเลยปะเขาสุกเลยปีงปลาเฮ้ยป,ปีงปลาไม่น้อยก่อ นี่ยเราปิ้งปลาไม่น้อยนี่เหรอมันดับมันใบโคโนะก็คนชอนก็นชุกแล้วได้พร้อมกินขา้าวอะไราบนี้ได้แกะปิ้งปลาก่อน,นเอาอะไรมานหนึ่งนี่ กินข้าวแรงวันนี้ก็ปิ้งป่าแล้วก็โคโนกกามีพักตะเปะนำตะเปะนำขคจะได้กินข้าวล้วบันนี้มาพี่น้องลุย สำหรับคลิปนี้ค่อยกจะได้ปิดคลิปลงเพงลงชิมนี้ลาพี่น้องเลยจะได้กินข้าวก่อนก็ขอขโมกขับเจอน้ำเพื่อพี่น้องท,ที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพอเดียวไหมพี่น้องเลย